ครม.เทือกเขาเหล่ากอ ตอบโจทย์การเมืองไม่ใช่ประเทศ ครม.อิ๊ง 1/2 ตอบโจทย์การเมืองแต่ไม่ตอบโจทย์ประเทศเพราะหากดูปัญหาต่างๆภายในประเทศขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจเรื่องกำแพงภาษีโดนัลด์ทรัมป์หรือเรื่องข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาต้องถือว่ามุ่งแก้ปัญหาภายในรัฐบาลมากกว่าปัญหาของประเทศเก้าอี้ที่ว่างลงจากการถอนตัวของพรรคภูมิใจไทยถูกนำไปเกลี่ยให้พรรครัฐบาลอื่นๆที่ยังอยู่โดยคำนึงถึงจุดประสงค์ทางการเมืองมากกว่าเรื่องคุณสมบัติของผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งกับงานที่จะทำเริ่มต้นกันตั้งแต่เก้าอี้ของอิงแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ตัดสินใจถ่างขาควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกตำแหน่งซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนเพราะที่ผ่านมาเราได้เห็นแค่เพียงนายกที่นั่งควบรัฐมนตรีกลาโหมหรือรัฐมนตรีคลังเท่านั้น อีกทั้งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่อิงนั่งตัดสินใจควบอีกตำแหน่งมีจุดประสงค์ทางการเมืองมาเป็นอันดับแรกเพื่อป้องกันศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้ตัวเองยังคงทำงานอยู่ในคณะรัฐมนตรีต่อได้ขณะเดียวกันอีกจุดที่น่าสนใจคือมีการเว้นเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอาไว้โดยยังไม่ได้แต่งตั้งใครมาแทนนายภูมิธรรมเวชยชัยที่ถูกโยกเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทั้งที่ก่อนหน้านี้มีรายชื่อแคนดิเดตเต็มไปหมดทั้งในรายของบิ๊กนายพลเอกสุนัยประภูชเนอดีตนายทหารรบพิเศษที่มาแรงในช่วงท้ายแต่กลับหลุดออกไปทั้งในรายของเสไก่พลเอกสุพจน์มาลานิยมอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช. แม้แต่การดันบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแบบเต็มตัวมีการพูดกันว่าบรรดาแคนดิเดตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเหล่านี้แม้จะมีโปรไฟล์ที่ดีแต่คุณสมบัติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปซึ่งมีภารกิจที่สำคัญและยิ่งใหญ่ ไม่สามารถเอาใครก็ได้มาเป็นแต่ต้องเป็นคนที่ฝ่ายผู้มีอำนาจไว้วางใจได้โดยมีการรายงานว่าเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตัวนี้เป็นการเก็บไว้รอบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งยังพ้นตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาไม่ถึง2ปีมานั่งโดยเหลือเวลาอีก3เดือนจะดำรงตำแหน่งได้บิ๊กแก้วคนนี้มีความใกล้ชิดกับบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นายทหารคอแดงและอดีตผู้บัญชาการทหารบกอย่างไรก็ตามสำหรับครม.อิ๊ง 1/2 นี้ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นครม.เทือกเขาเหล่ากอหลายคนเข้ามาในครม.อิ๊ง 1/2 ได้ในระบบโควต้าทั้งโควต้ากลุ่มการเมืองทั้งโควต้าญาติโกโหติกาทั้งโควต้าความใกล้ชิดผู้มีอำนาจเริ่มตั้งแต่รัฐมนตรีแรงงานป้ายแดงเสี่ยโฟมพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหลานอาของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพงษ์กวินถูกวางตัวเป็นทายาททางการเมืองของตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจอีกสายซึ่งเป็นคนละสายกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่โดยนายสุริยะมีความตั้งใจจะให้เป็นเสนาบดีตั้งแต่ยุคพรรคพลังประชารัฐแต่เก้าอี้ไม่เพียงพอหลังย้ายตามอาเจกสุริยะมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยได้รับแต่งตั้งเป็นรองหัวหน้าพรรคและเพิ่มบทบาทให้รับผิดชอบพื้นที่กทม.ในการเลือกตั้งสสครั้งหน้า ทำให้ในครม.อิ๊ง 1/2 ตอนนี้มีคนนามสกุลจึงรุ่งเรืองกิจถึง2คน ในส่วนของบุคคลที่มาเป็นรัฐมนตรีทางสายเลือดคือฉันทวิชช์ตันตสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ป้ายแดงลูกชายของนายถากรตันตสิทธิ์เลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยฝ่ายค้านหัวใจรัฐบาลที่ไม่สามารถเข้ามาเป็นด้วยตัวเองได้เพราะติดเงื่อนไขข้อบังคับของพรรคไทยสร้างไทยโดยบุคคลที่จะถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีจะต้องผ่านมติกรรมการบริหารพรรคก่อนซึ่งปัจจุบันเจ๊หน่อยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคที่ยืนยันเป็นฝ่ายค้านยังถือครองเสียงมติกรรมการบริหารเสียงข้างมากฉะนั้นนายถากรจึงส่งชื่อลูกชายมาใช้เป็นรัฐมนตรีโดยใช้โควต้าคนนอก หรือในรายของเสี่ยเบ้นอรรถกรศิริลัทธยากรนายทะเบียนพรรคกล้าธรรมที่รอบนี้ผงาดเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครั้งก่อนยังนั่งเป็นเสนาบดีไม่ได้เพราะยังติดความเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเลยส่งพ่ออิทธิศิริลัทธยากรมาเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์แต่ครั้งนี้เป็นสมาชิกพรรคกล้าธรรมเต็มตัวเลย comeback อีกครั้งพ่อมดดำนายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแม้จะเป็นนักการเมืองรุ่นใหญ่เมืองแปดริ้วนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีมาหลายหนแต่ว่ากันว่าการ return ฝ่ายบริหารเพราะสายสัมพันธ์อันเหนียวแน่นของลูกชายกับผู้นำ เทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มาในโควต้าของพรรคชาติพัฒนาแต่ทุกคนรู้กันดีว่าเพราะบารมีของสุวัจน์ ลิปตพัลลภแกนนำพรรคซึ่งมีความสนิทกับผู้ยิ่งใหญ่ในพรรคเพื่อไทยด้านพรรครัฐบาลหลายคนที่ถูกเสนอชื่อเข้าได้เก้าอี้เพราะสัดส่วนหรือความสำคัญภายในพรรคเป็นปัจจัยหลักอย่างเช่นเสี่ยแทนชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้นั่งรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขคนนี้เสี่ยหมวยอนุชาสะสมทรัพย์สสนครปฐมรองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาตัวแทนกลุ่มบ้านใหญ่นครปฐมได้มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพราะแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนา balance ความสัมพันธ์ภายในพรรคให้สมดุลเพราะถือเป็นแกนหลักของพรรคในปัจจุบันร่วมกับกลุ่มสุพรรณบุรีขณะที่ปลัดตุ๋มนายจารุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แม้จะเป็นโควต้าคนนอกแต่ในทางการเมืองรู้ดีว่านี่คือตัวแทนของกลุ่มนายทุนชื่อดังที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของกลุ่ม 18 ในพรรครวมไทยสร้างชาติจะเห็นว่าที่มาของแต่ละคนและแต่ละตำแหน่งที่ได้ล้วนจัดสรรโดยยึดโควต้ามาก่อนความรู้ความสามารถและความเหมาะสม